โอเค นี่ครับเชื่อมต่อกับ XNA นะครับ กับ Kinect ก็คือว่า เกมนี้ สามารถบังคับลูกบอลได้ แล้วก็เป็นเกม โดยถ้าเกิดเมื่อชนกับขอบมันจะแพ้ทันทีครับ ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่
ไป
ก็คือว่าเราใช้มือบังคับให้ตามทางไว้
แก้ได้
ห้ามชนกำแพงนะครับ ไม่งั้นจะแพ้ ใหม่ทำไม เราเริ่มใหม่แล้ว มันเริ่มยากอย่างนี้ หนังเลย โกงนะโกง เกมนี้จะชนะไงก็คือว่าให้เราไปเก็บตรง รูปภาพ Kinect นะครับ เราก็จะชนะนะครับ อย่างเช่นสมมุติเรา อ้อมเสร็จแล้วเราก็จะชนะ ชนะชนะเลย เราจะชนะนะครับ อันนี้คือโกงให้ดูเลย ถ้าเกิดเล่นจริงก็เล่นมันตามทางครับ ซึ่งมัน ลำบากมาก พอแล้วมั้ง โอเค เราชนะ ประมาณนั้น
ได้ยิน